ก็สำหรับคนที่มีปัญหาเหนียงใต้คางเยอะนะคะ วันนี้หมอมีวิธีมาแนะนำนะคะว่าจะจัดการกับปัญหาเหนียงยังไงบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเหนียงเยอะมากเลยเนี่ย เราก็อาจจะต้องมีการดูดไขมันก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาทำตัวอื่นเพื่อกระชับหรือว่าทำให้เกิดการเฟิร์มมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่ามีเหนียงปานกลางนะคะ ก็คือว่าไม่ได้ใหญ่มากและต้องการให้เห็นผลแบบรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะพักฟื้นเนี่ย เราก็จะใช้ในส่วนของ Endolift Laser ได้ ในการสลายไขมันบวกกับ ยกกระชับพร้อมๆกันไปในตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเหนียงนิดหน่อยนะคะ เราอาจจะใช้ในกลุ่มของการฉีดสลายไขมัน หรือว่าใช้เลเซอร์อื่นๆ เพื่อจะกระชับจากด้านนอกเข้าไป หรือบางคนก็จะใช้ในส่วนของการร้อยไหม เพื่อกระตุ้นการหดตัวแล้วก็การสร้างคอลลาเจนได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการให้เหนียงเนี่ย ดีขึ้นเลยทันทีนะคะ ยุบตัวลงแล้วผิวหนังมีความกระชับด้วย แล้วก็เหนียงเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็สามารถใช้ในส่วนของ Endolift Laser ได้ค่ะ